สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมวันนี้มีปืนใหม่นะครับผม Desert Eagle นะครับผมวันนี้พี่จะทำการสุ่มให้ดูนะครับผมไม่น่าเกิน100เพชรอีกแล้วมั้งโอเคเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารับทางด้านของ ice wall ฟรีด้วยพี่ขออธิบายทางด้านของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับมีคนถามพี่ว่าสัตว์เลี้ยง skin สัตว์เลี้ยงรับยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวรวมในคลิปนี้เลยนะครับผมอาจจะนานสักหน่อยนะครับผมโอเคส่วน skin ปืนตัวนี้นะครับผมพี่หมดไปที่99เพชรนะครับผมเป็น M4 นะครับผมอัพเวลนะครับ Desert อยู่นี่นะเดี๋ยวค่อยมาสุ่มกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมนี่หมัดไฟนะครับยังอยู่นะครับผมยังไม่ไปนะ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่หาเว็บสุ่มดีๆนะครับพี่ขอแนะนำเว็บนี้เลยครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยปักหมุดไว้ให้เลยนะครับผมลองดูสักนิดหนึ่งนะครับผมกับนุกเกอร์โซนสุ่มไม่มีเกลือนะครับผมลุยกันเลยนะครับสุ่มท่าปักธงนะครับผมมี4แบบนะครับผมมีเช่ามีถาวรแล้วก็มีแบบ
นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไป
โอ้เยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราดูที่ท่าปักธงจะออกไหมเอาไปแอคซะหน่อยละกันนะครับผมตุ้มออกไม่ออกเผาหมด ยินดีด้วยท่านได้รับท่าปักธง เช่าก็โหโคตรเท่บอกเลยถึงมันเช่าหรือไม่เช่าไม่เกี่ยวนะครับผมก็คือบอกว่าเลยคือเราอ่ะบางทีระบบมันให้มาเราก็มีรหัสแล้วนะครับผมเอาไปเล่นได้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับคนที่ได้เหมือนพี่นะครับผมก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับผม ID จะอยู่ข้างล่างนะครับผมนี่ตรงประวัติเลยนะครับผมนี่ประวัติการสุ่มล่าสุดนะครับนี่ก็คือเป็น ID อยู่ข้างล่างเลย หรือมีปัญหาอะไรสามารถติดต่อเพจได้เลยนะครับผม ID ตรงนี้นะก็สามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันในเกมนะครับผมว่าได้จริงไหมครับผมนี่ เลยนะครับผม
Chegou a hora,
ID ก็แบบนี้เลยปักให้มีเสียงแบบ
solta.
สำหรับคนที่สนใจนะครับผมไม่มี ID เล่นก็ <coughs> ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับผมกับไอเทมถาวรฟรีๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวสุ่ม skin ปืนใหม่นะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับโปรโมชั่นสุดคุ้มนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการ top up เนาะ top up นะครับผมก็299เพชรนะครับก็คือเต็มเลยก็99เพชรนี่จะได้ข้างหน้าของบอร์ดไฟนะครับผม299จะได้ ice wall นะครับตัวนี้เป็น ice wall มังกรเพลิงนั่นเองเป็นธีมของ M4 นั่นเองนะครับผมโอ้โหบอกเลยโคตรจะดีนะครับผมก็เก็บไว้ได้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่ชอบก็ผ่านไปเลยนะครับข้ามไปได้เลยนะโอเคก็ทำการกดรับนะครับผมตรงนี้นะครับกดรับมาเลย <coughs> โอ้ รู้สึกช่วงนี้เจ็บคอนะครับผมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมเป็นหวัดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโอเคแต่ไม่น่าเป็นโควิดแน่นอน <laughs> โอเคไปลุยกันต่อนะครับผมก็รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองตรงนี้ก็คือ2ไอเทม2อย่างนี้สามารถรับได้เมื่อ top up นะครับผมมาเดี๋ยวต่อไปเราพูดถึง skin สัตว์เลี้ยงนะครับผม skin สัตว์เลี้ยงนะครับผม ก่อนอื่นรับโทเค็นตรงนี้ก่อนนะครับวันละ3โทเค็นเพื่อแลก skin รถกับ pin นะเดี๋ยวพี่แลกให้ดูด้วย skin สัตว์เลี้ยงบางคนถามง่ายๆเลยมันก็เขียนว่าโหมดเล่นโหมดทั่วไป10ตานะครับผมบางคนไม่รู้ได้ยังไงนะครับผมง่ายๆเลย ไปตัวหนังสือที่น้อยอยู่นะครับก็ดูก็คือเล่นนะครับผม10ตาโหมดทั่วไปนะครับผม 5 เกม 5 เกมถึง10 5 เกมนะครับ10 ตานี่คือ 4v4 นะครับผม โหมดทั่วไป 5 เกมโหมด4v4 10 ตาก็จะได้ทางด้านกล่องนะครับผมโอเคต่อไปนะ pin นะก็แลกให้หมดนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ skin รถก็ประมาณ 15 โทเค็นนะครับผมส่วนคนที่แลก pin ก็ 6 โทเค็นนะครับผมส่วนแผ่นเสียงก็ 6 โทเค็นเหมือนกันก็เป็นโทเค็น3 อย่างที่อยู่ด้านบนเลยนะครับผมที่เล่นกับเพื่อนเล่น 20 นาทีลงเล่นอะไร 4 เกม 2 เกมนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะง่ายๆนะครับผมส่วนตรงนี้ก็ รับทางด้านของชิ้นส่วนความทรงจำเหมือนกันส่วน ทัตสึยะนะครับผมจะรับทางด้านของวันที่ 8 นะครับผมวันที่ 8 เลยวันที่ 8 เลยเตรียมตัวนะครับวันที่ 8 นะเดี๋ยวเรามาลุย กันนะครับผม <coughs> แล้วมีกิจกรรมอะไรอีกไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็เหลือแค่ทำการใครที่อยากปั๊มที่ส่งความทรงจำก็ปั๊มตรงนี้นะครับผม ปั๊มให้หมดเลยก็คือเอาทางด้านของโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็คือทางด้านของโทเค็น สมาร์ทโฟนสีม่วงนะครับผมไปใส่ให้เยอะๆเลยแล้วมันก็จะได้กล่องนะครับผมแบบนี้เลยทุก 5 คะแนนก็จะได้กล่องนะครับพอได้กล่องเสร็จเราก็ไปเปิดนั่นเองโอเคไหมประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหง่ายๆเลยนะครับผม <coughs> ชิวๆนะครับผมเห็นไหมมันจะมีชิ้นส่วนของความทรงจำนะ500เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะเดี๋ยวพี่เข้าไปแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยไปสุ่มทางด้านของ Desert กันนะครับผมก็บอกรายละเอียดสรุปกิจกรรมให้ก่อนนะครับผมนี่เลยชิ้นส่วนความทรงจำมีอยู่ 24,000 นะครับผมจะหาก่อนไหนวะเนี่ยปึ๊บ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 อื่นๆนี่นะกล่องตัวนี้นะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ปั๊มชิ้นส่วนความทรงจำกดตรงนี้เลยนะครับตู้มเห็นไหมได้แล้ว500นะครับผมคุ้มยิ่งกว่าคุ้มยิ่งมีหลายกล่องยิ่งดีเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผมพิมพ์ pin นะครับก็ได้แล้วมาเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมกับการสุ่มทางด้านของ ปืน Desert นะหรือจะเอาท่าทางก็ได้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมเอา2ชิ้นนี้ออกนะครับผมเริ่มเลย9เพชรนะครับผมตึ๊บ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  ปุ้มมันเฉียดแสดงว่าแววมันมานะครับผม ไปต่อที่19เพชรนะครับผมนี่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 ดึบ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  ดึบ มันเฉียดอยู่แค่ Desert นะไปครับผม รอบสุดท้ายนะตึ๊บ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 เปี้ยงเรียบร้อยโอ้โหสุดๆไปเลยนะครับผมกับ Desert Eagle นะครับผมใหม่นะครับผมตัวนี้จะบวกทางด้านของแม่นยำ2นะครับผม แม่นยำ2กับทางด้านของ Damage นะครับผมก็ถือว่าดีเลยนะครับผม เห็นไหม สวยเลยนะครับผมดูดิ หมดไปเท่าไหร่9เพชร19เพชรแล้วก็เท่าไหร่39เพชรนะครับผมก็ทั้งหมดไม่ถึง100เพชรอีกแล้วนะครับผม ไม่ได้ล็อกนะคือพี่สุ่มให้ดูเลยนะครับผมไม่มีล็อกนะครับผมไม่ใช่พี่ไม่ใช่ creator นะครับผมก็คือเติมเองเล่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมมาเทียบ stat กันดิ stat ของ Desert Eagle นะครับผม Assassin's Creed อัตราการยิงระยะนะครับ reload ช้านะครับผมส่วนนี้ก็คือ reload ช้าเหมือนกันแต่ได้ damage กับแม่นยำ2นะครับผมโอ้โห ดีทั้งคู่เลยเลือกเอาแล้วกันว่าจะเอาอันไหนนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอเคชิวๆเลยนะครับผมส่วน skin โซ่นี่คือไอตัวหนุ่มโซ่นี่จะได้ไหม6ใบเนี่ย <coughs> ไม่ค่อยจะได้เลยนะโอเคเปิดเล่นไปครับเปิดเล่นไปนี่เปิดไปเหลือ3ใบเปิดแบบเร็วๆเลยนะคือเผื่อมันเด้งดึงสุดยอดไปเลยนะครับผมไม่น่าจะได้หรอกดูทรงแล้วเนี่ยเกลือจะจัด <laughs> โอเคไม่น่าได้นะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อไปมีตัวอะไรอีกไม่มีแล้วนะครับผมวันนี้ก็ดีใจแล้วก็คือได้ปืนอีกแล้วไม่ใช่ ประมาณสักไม่ใช่ยังไงเดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่เกิน100เพชรนะครับผมไม่ใช่บ้านอะไรส่วนตัวนี้พี่ก็สุ่มเล่นๆไปนั่นแหละโอเคป่ะโอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับผมส่วนท่าทางไอ้ตัว นี้นะครับไม่เอานะครับผมพี่ไม่เอานะ เพราะว่าอะไรคือมันกดแล้วมันเดินได้ก็จริงนะครับผมตัวเนี้ยเดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ดูนะครับผมซึ่งท่าทางเนี้ยดีแต่มันพี่ไม่เอานะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเอาก็เหมาหมดตู้เลยพี่ดูทรงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูพี่อยู่ท่าทางหนึ่งนะครับผมซึ่ง เป็นท่าโปรยเงินนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเอาท่าออกสักอันนึงเดี๋ยวให้ดูนะครับผมว่ามันเล่นยังไงนะคือไม่ว่าจะอยู่ map ใน map หรือไงก็คือมันกวนนะครับผมก็คือเป็นท่าทางท่าที่มันถือเงินนะครับผมนี่โปรยเงินครับผมเอาโปรยเงินใส่เข้าไปตรงนี้นี่ครับผมเห็นปะเห็นปะเอาโปรยเงินใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็กดแล้วเดินได้เลยนะครับไม่กดวิ่งไม่ได้นะครับผมกดเดินแล้วมันจะโยนเงินอย่างนี้นะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมง่ายๆเลยเนาะโอเค ชิวๆเลยนะครับผมนี่โปรโมชั่นสุดคุ้มนะครับผมก็ยังอยู่นะมีทั้ง iWall นะครับผมแล้วก็บอร์ดนะครับผมประมาณนี้เลยส่วนหุ่นเชิดก็ยังอยู่นะครับผมก็นี่เหลือ7วันนะครับผมพี่ก็ได้ Desert ในตู้นี้ไปที่โห29เพชรเองอ่ะโหโคตรคุ้มนะครับผมก็คุ้มๆเลยประมาณนี้เลยสำหรับคนที่อยากลองสุ่มก็ทำตามพี่ก็ได้เผื่อโชคดีนะครับผมโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม